Thaivivat Innovation Camp จริงๆแล้วปีนี้เป็นปีที่ 4 แล้วนะครับ เกิดขึ้นจากที่ว่าเรามองว่าเราเป็นผู้นำนวัตกรรมประกันภัย สิ่งที่สำคัญมากที่เราให้เกิดไอเดียใหม่ๆได้เนี่ยต้องมาจากคนรุ่นใหม่นะครับ เราก็เลยอยากจะสร้างแรงบันดาลใจครับให้น้องๆที่มีไอเดียเกี่ยวกับการเอานวัตกรรมมาใช้กับการประกันภัยนะครับเพื่อตอบโจทย์คนไทยเนี่ยมาแสดงศักยภาพแสดงแชร์ไอเดียกันนะครับผมมองว่าอีกหนึ่งธีมที่สำคัญมากนะครับคือเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนนั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นธีมของ Innovation Awards ปีนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับคือเราต้องมองว่านอกจากเราจะตอบโจทย์ผู้บริโภคแล้วเราต้องตอบโจทย์สังคมและสิ่งแวดล้อมไปในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันนะครับเป็นสิ่งที่ทุกคนให้ความสำคัญให้โลกเราอยู่รอดไปถึงเยาวชนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับภูมิใจกับน้องๆทุกคนมาก เพราะว่าครั้งนี้มาจากทั่วประเทศจริงๆนะครับแล้วเราก็มาร่วมเวิร์กช็อปกันกว่า 3 วันเนี่ยครับทำให้ไอเดียของน้องเนี่ยเกิดขึ้นได้จริง เราก็เอาทีมงานของเราเนี่ยมาช่วยพัฒนาศักยภาพน้องนะครับทำ pitch deck ออกมาจริงๆนะครับในเรื่องกลยุทธ์ด้านของเทคโนโลยี แล้วก็ด้าน marketing แล้วก็ business ด้วยนะครับก็เป็นครบองค์ประกอบ จากวันนี้ไปไม่ว่าเขาได้รางวัลที่เท่าไหร่ก็ตามนะครับผมก็ได้แชร์ว่าเป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นให้เขาผลักดันนะครับแล้วก็เอาไอเดียเขาเนี่ยไปทำต่อยอดให้ได้นะครับสำคัญมากก็คือเรื่องของเยาวชนนะครับเราก็อยากให้เยาวชนไทยเนี่ยมีแพลตฟอร์มที่จะแชร์ไอเดีย แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆนะครับให้เกิดสิ่งที่ดีกับประเทศของเราครับ